สัมผัสแรกเลยคือนุ่มมากครับ ซึมซาบได้เร็วมาก แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะทาปุ๊บเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันฟุบเข้าไปในผิวหน้าเราเลยครับแล้วรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นฮะแล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากๆที่ผิวหน้าเราครับ
อ๋อรู้สึกหน้าไบร์ทขึ้นแบบหน้าดูแบบนุ่มมากเลยรูขุมขนแบบกระชับแล้วก็หน้านี่เนียนขึ้นความออร่าก็เกิดเลยแล้วแบบดูแบบกระจ่างขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่พี่ว่าพี่ชอบพี่โอเค
การทำให้เนื้อครีมที่เหนียวทำให้มันบางเบาเป็นเส้นใยแล้วก็กระชับเข้าไปในผิวหน้าเราเนี่ยเราใช้เสร็จปั๊บเนี่ยมันซึมเข้าไปในผิวเราได้เร็วขึ้นเลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรูขุมขนกระชับลงนะครับแล้วก็เกี่ยวกับพวกฝ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิม
รู้สึกว่าหน้านุ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะรูขุมขนเล็กลงแล้วก็หน้าเรียบเนียนใสขึ้นด้วยค่ะ
ครั้งแรกที่เริ่มใช้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะใช้ยากนิดนึงแต่พอใช้ไปแล้วก็มันก็ชุ่มชื้นมันสามารถตอบโจทย์ได้คือว่าทำให้ผิวกระจ่างใส รอยด่างดำมันก็ดีขึ้นมากครับมันอยู่ในตัวเดียวกันเลย
อย่างแรกเลยครับก็คือความนุ่มครับตื่นขึ้นมาเวลาล้างหน้าเนี่ยจะมีความนุ่มแล้วรู้สึกว่าอยากจะใช้มากครับแล้วก็ซึมซึมซาบไปในใบหน้าได้อย่างรวดเร็วครับ
ตื่นขึ้นมาเราล้างหน้าเรารู้เลยว่า ความเนียนเรียบเนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้ว พอเราล้างหน้ามันรู้สึกว่านุ่มขึ้นด้วย
ครั้งแรกที่ใช้รู้สึกหน้าชุ่มชื้นนะครับล้างออกมาแล้วมันลื่นไม่มันนะครับ
หน้ากระชับขึ้นค่ะแล้วก็มีความชุ่มชื้นผิวหน้าก็ดูเต่งตึงค่ะ
รู้สึกผิวนุ่มขึ้นค่ะแล้วก็ กระชับขึ้นด้วย
รู้สึกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยผิวเรียบเนียนขึ้นแล้วก็ผดผื่นแดงที่เคยมีปัญหาเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วครับแล้วก็หน้าที่เคยรู้สึกว่ากร้านเนี่ยมันนุ่มขึ้นมากๆเลยครับมีทักหลายคนเลยว่าไปทำอะไรมา ทำไมหน้าดูเนียนขึ้นดูใสขึ้น
ผิวมีความชุ่มชื้นมากๆเลยจากที่แบบแห้งกร้าน มานานมากแล้วนะคะก็คือผิวแลดูอ่อนเยาว์มากๆเลยจากผลลัพธ์ที่แบบชัดเจนพี่ให้คะแนนเต็มสิบเลยเขาตั้งฉายาว่าคุณแม่หน้าเด็กก็แอบดีใจเนาะเพราะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้ว
คุณอ้อมเองภรรยาผมเนี่ยจะบอกว่าไปต่างจังหวัดกลับมาครั้งนี้ที่กลับวันสองวันเขาก็บอกเออทำไมหน้าตาเธอดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะประทับใจมากๆคือทำให้รูขุมขนเราเล็กลงแล้วก็หน้ากระจ่างใสขึ้นค่ะก็เพื่อนๆทักนะคะว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าดูเด้งแล้วก็เด็กนะคะ
ล้างหน้าแล้วรู้สึกว่าหน้ามันหน้าเรียบ แล้วก็ไม่แห้งมันจะอยู่ได้แบบความชุ่มชื้นนี่จะอยู่ได้ทั้งวัน ส่วนมากคนจะถามว่าเอ้ยไปทำอะไรมาหน้าขาวขึ้นหน้าหน้าเด็กขึ้นครับ
สิ่งแรกเลยคือผิวเรียบเนียนมากขึ้นครับ แล้วก็ ผิวรู้สึกว่าผิวกระชับ แล้วก็เต่งตึงครับ มีความเด้งขึ้นครับผม แล้วก็มีความสว่างใสมากขึ้นนะครับ
เวลาแต่งหน้าเนี่ยมันรู้สึกเลยว่ามันเกลี่ยหน้าแล้วเนียน มันเสมอกันไม่ต้องใช้ตัวช่วยอะไรมากเลยค่ะ
รู้สึกว่าหน้าขาวขึ้นกระจ่างแบบมันลื่น แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้นครับ
รู้สึกหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ แล้วก็รูขุมขนเล็กลง มีแต่คนทักว่าดูหน้าใสขึ้นนะ
รอยดำรอยแดงจากสิวอะค่ะมันจางลง แล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ
นุ่มเนียนใสครับ
ใช้ซะเลิศ
คุณควรใช้
นุ่มชุ่มชื่น กระจ่างใส เด็กค่ะ
หลงรักเลยครับ
ตบแล้วเด้งครับ
สวยหน้าเด็กค่ะ
นุ่มชุ่มชื้นครับผม
สวยเด้งเป๊ะค่ะ
สวยขาวเด้งค่ะ